ชฎาโฮเทลกรุ๊ป โทร ศูนย์แปดเก้า แปดหนึ่งหนึ่ง เก้าสี่เก้าหนึ่ง
จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคใต้ ด้วยวัฒนธรรมประเพณีและแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดที่มีความเป็นไทยและธรรมชาติที่สมบูรณ์ จึงทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยือนเป็นจำนวนมาก โรงแรมจึงเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขัน ด้วยทำเล การตกแต่ง บริการ และราคา ต้องสอดคล้องกับความต้องการของผู้เข้าพัก โรงแรม ชฎา แอท นคร ตอบโจทย์ให้กับแขกได้ตรงจุด และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสความเป็นไทยสไตล์โมเดิร์นกับผู้บริหารกันครับ
สไตล์ของที่นี่ก็คือเป็นสไตล์แบบเหมือนไทยไทยผสม modern นะคะ มันก็ ดูแบบว่าเหมือนคนภายนอกที่เข้ามาเนี่ยเขาก็บางทีบางคนเขาก็จะสงสัยว่าเออที่นี่ตกแต่งเหมือนรัชกาลสมัยรัชกาลที่ห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบมันจะออกแนววินเทจวินเทจนิดนึงซึ่งจะไม่เหมือนกับโรงแรมอื่นในนครเลยซึ่งลูกค้ามาพักเนี่ยเขาก็จะมีความประทับใจ อีกอย่างหนึ่งของเราจุดเด่นก็คือจะเป็นสีขาวมันก็เลยดูสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือโรงแรม ชฎา แอท นครของเราเนี่ยนะคะจะมีในส่วนของห้องพักโซนที่เป็นห้องพักห้องพักของเราจะมีทั้งหมดสี่ชั้นนะคะ จะมีเราจะแบ่งเป็นห้อง room type แต่ละ room type ห้องเหมือนชั้นหนึ่งชั้นสองก็จะเป็นห้อง superior ซึ่งเหมาะสำหรับงานประชุมนะคะลูกค้างานประชุมแล้วก็ส่วนชั้นสามกับชั้นสี่ส่วนมากก็จะเป็นแขกที่มาแบบ Family นะคะส่วนมากเขาก็จะชอบเพราะของเราจะเป็นห้องชุดก็คือมีห้องสูตรนะคะสูตรที่พักได้สี่ท่านสามท่านซึ่งเหมาะกับครอบครัวแล้วของเราก็มีสระว่ายน้ำซึ่งไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็โอเค
การบริการเป็นจุดเด่นของโรงแรม ชฎา แอท นคร ที่นี่มีการอบรมพนักงานกันอย่างไรไปฟังกันครับ
นโยบายของในการบริหารของเราอะนะคะ ก็จะเน้นการอยู่แบบพี่แบบน้อง ดูแลกันเหมือนคนในครอบครัว ให้ความรักความอบอุ่นกันนะคะ เมื่อเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข เราก็จะส่งความสุขต่อให้ลูกค้าได้ พนักงานของเรานะคะ ก็จะมีการได้รับการฝึกอบรม แล้วก็ทดลองงานคนละ สี่ เดือน เมื่อผ่านการอบรมเรียบร้อยแล้วจะได้รับบรรจุเป็นพนักงาน ซึ่งรายละเอียด detail ที่เราเน้นย้ำเลยก็คือ หนึ่ง การแต่งกายต้องเรียบร้อยค่ะ สอง การพูดจาต้องสุภาพเป็นกันเอง แล้วก็ สาม ใส่ใจการบริการต้องดีเยี่ยมค่ะ ถ้าในส่วนของครัวก็จะมีการ test อาหาร ทดลองทำอาหาร มีเชฟชิมอาหาร แล้วก็เน้นความสะอาดเป็นหลักค่ะ ในส่วนของห้องพัก แม่บ้านก็เหมือนกัน เราก็จะมีหัวหน้าแม่บ้านในการ train อยู่แล้ว ฝึกในการปูเตียง ในการดูแลความสะอาด ใช้น้ำยานะคะ แล้วก็ ในส่วนของบริเวณของล็อบบี้เราก็จะมี cleaner ดูแล ซึ่งเราจะมีระยะเวลาในการ เช็ดทำความสะอาดทุกส่วน
ทางโรงแรม ชฎา แอท นคร มีห้องอบรมสัมมนา เพื่อรองรับการประชุมสัมมนาขององค์กรต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกจังหวัด ผู้บริหารการตลาดจะมีการจัดการอย่างไร ไปฟังกันครับ
ห้องประชุมสัมมนาจะมีทั้งหมดอยู่ ห้า ห้องค่ะ รับสูงสุดก็คือ classroom ได้ที่ สองร้อย ท่านค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ แล้วก็งานแต่งรับสูงสุดได้อยู่ที่ ห้าร้อย ท่านค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็คือจะเป็นงานประชุมสัมมนาก็คือจะเป็นราชการเป็นส่วนใหญ่ที่มาก็คือถ้าจัดงานประชุมสัมมนาเช่น สาม วัน สอง คืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นของกลุ่มหน่วยงานของ ภาคการปกครองส่วนท้องถิ่นก็คืออบจแล้วก็อบตนะคะ ก็คือจากทางภาคเหนือ ทางกรุงเทพทางภาคอีสานอย่างนี้ก็มาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทางโรงแรมอะค่ะ ก็คือกำลังจะเปิด ทางลานเบียร์แล้วก็มีลานจอดรถอยู่ทางด้านหลัง ซึ่งอยู่ในช่วงก่อสร้างอยู่ค่ะ แล้วก็ตึกด้านหน้าก็กำลังจะก่อสร้างก็คือเป็นห้องแกรนด์นะคะ ก็คือสามารถจุได้ประมาณ เจ็ดร้อย ท่านในงานเลี้ยงก็คืองานงานมงคลสมรสนะคะ แล้วก็งานประชุมสัมมนา
โรงแรม ชฎา แอท นคร นับว่าเป็นโรงแรมน้องใหม่ที่มีองค์ประกอบครบ ทั้งห้องพักสะอาด ห้องสัมมนาที่โอ่โถง พร้อมระบบแสงสีเสียงที่ทันสมัย การเดินทางที่สะดวก บรรยากาศสงบ มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดี และที่สำคัญ ราคาเป็นกันเอง หากคุณผู้ชมได้เดินทางมาจังหวัดนครศรีธรรมราช แวะไปสัมผัสบรรยากาศสไตล์ไทยโมเดิร์นได้ที่โรงแรม ชฎา แอท นครกันนะครับ
ชฎาโฮเทลกรุ๊ป โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หนึ่ง